มันมีเพื่อนรักที่พิเศษไหม
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มีครับก็ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับ
จุ๊บก่อนเลยก่อนจะตอบคำถาม
มันจะ exclusive เกินไปหรือเปล่า
ตอนแรกจะจุ๊บปากเหมือนกันครับมีแบบเปาะมาแต่แบบรู้สึกอยากทั้งสองอย่างเลย
เออจุ๊บปากมาเออเออ
อยากทั้งสองอย่างเลย
มาแล้วครับถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับรายการที่หลายคนชอบมากเลยเพราะว่าเชิญแขกรับเชิญมาปุ๊บถามปั๊บตอบปุ๊บเลยนะฮะห้ามคิดเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ถึงความในใจของแขกรับเชิญของเรานะฮะที่แบบเจาะลึกเจาะแบบ ถึงกึ๋นกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็เช่นกันวันนี้เรามีแขกรับเชิญคู่เพื่อนสนิทคิดเกินเพื่อนจากซีรีส์ วาย Top Secret Together The Series ได้ครับพี่ดีครับน้องมานะฮะน้องออฟแล้วก็น้องซันนี่หรือว่าเอกภพนั่นเองก่อนจะไปพบกับเขาทั้งสองคนนะครับกด subscribe ช่องอัษฎาวุธ Channel กันก่อนนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆของเราแชร์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็กด sub กันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเอาละครับตอนนี้เขาทั้งสองคนก็พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเอกภพครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัอันนี้คือเป็นคู่พระนายจากอีกหนึ่งคู่
บ ใช่ครับผม
นะฮะจากซีรีส์ได้ครับพี่ดีครับ
เรา
ดีครับน้องนะฮะนี่พูดลิ้นพันไปหมดแล้วตื่นเต้นมากตื่นเต้นอยากถามคำถามแล้วอ่ะเออพูดถึง
นี่พันไป
feedback ของของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับว่าว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ซีรีส์ได้ออกอากาศไป
ของ LINE TV ติดดาวอันดับสามของ บีแอล
ไม่ธรรมดา
World นี่อันดับเก้าป่วยบอนี่ประมาณห้าครับอันดับห้าครับ
นี่คือบทพิสูจน์เนาะว่าซีรีส์เรื่องนี้เจ๋งขนาดไหนจะฟินขนาดไหนไม่งั้นเนี่ยไม่ได้ระดับโลกแบบนี้
ครับผม
นะครับผมและวันนี้ก็เหมือนกันถามปุ๊บตอบปั๊บของเราจิ้นฟินแน่นอนกับคำถามพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กติกาก็คือถามปุ๊บทั้งคู่ต้องตอบปั๊บให้พร้อมๆกันถ้าชักช้าโดนลงโทษหรือว่าถ้าใครตอบแล้วไม่ตรงกันคนที่ช้ากว่าจะโดนคนที่ตอบเร็วลงโทษพร้อมกับคำถามแรกเพื่อนรักหรือรักเพื่อน
เพื่อนรัก
เพื่อนรักครับ
ช้า
เอาพี
เหมือนล่อกคำตอบตอบของเขาอ่ะเออ
กำลังคิดอยู่ว่าแบบจะรัก
กำลังคิดคิดไม่ได้บอกแล้วว่าคิดไม่ได้ห้ามคิด
จะรัก จะรักเพื่อนดีไหมอย่างเงี้ยครับโดนเลย
เอ อ โดนเลยนี่เอานี่เห็นชัดๆนี่เลยเอางักงักงักเฮ้ยโหไวมากเลยอ่ะโอ้โหอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะนี่ถือว่าเป็นข้อสตาร์ทนะทำไมถึงเลือกเพื่อนรักอ่ะเออทำไมไม่รักเพื่อนเออ
อันนี้ ตอนนี้ โอ้โห
เพื่อนรักเนี่ย มันมีความรักเพื่อนอยู่ในความเป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้ว
มันต้องเกิดจากการรักเพื่อนก่อนถูกไหมมันถึงจะกลายเป็นเพื่อนรัก
เพื่อนรักครับ
ใช่
ใน meaning ของ
ผม
ใช่
เราอย่างนั้นใช่ไหม
ครับมันเหมือนเป็นขั้นที่กว่ากว่าใช่
เออกว่าเออ
เหมือนกับพอเรามีเพื่อนเยอะๆกลับกลายเป็นแบบเราก็มีเพื่อนรักเยอะๆอย่างเงี้ยครับดูงงไหมครับ
อืม <laughs> เหมือนจะงงเมื่อกี้เกิดจะเข้าใจแล้วพอถามว่างงไหมครับงงเลยก็คือเหมือนว่ามีเพื่อนมีเพื่อนคือเป็นคนชอบมีเพื่อนเยอะๆประมาณอย่างนั้นใช่ไหมเออ
งง ใช่ครับจะมีเพื่อนเยอะครับก็ก็ใช่ครับชอบสังคมชอบเข้าสังคมก็จะมีเพื่อนรักในหลายๆรูปแบบอย่างเงี้ยครับ
ชอบสังคมแบบนี้ อืม อืมมันมีเพื่อนรักที่พิเศษไหมเนี่ยแบบเพื่อนเพื่อนเยอะๆแต่ว่ามีมีคนเนี้ยหรือว่า
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อันคนเนี้ยพิเศษ
มีครับก็ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับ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 
นี่เหรอขนลุกเลยเหรอ
ใช่ครับขนลุกเลยครับ
เฮ้ย
พอเหมือนเราอินกับบทในซีรีส์มากๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วแล้วด้วยความที่ที่เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันอย่างเงี้ยครับผมมันก็ทำให้เห็นว่าแบบเออแบบมิตรแท้ของเพื่อนรักมันก็ดีนะอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมหลงทางหรือหลงรัก
หลงรักครับ
ลงทาง
อ่านี่เร็วกว่าอ่าตอบตอบพร้อมกันแต่ว่าอาจจะคนละคำคำตอบไม่เป็นไรอ่าหลงรักเพราะอะไรครับ
เพราะรู้สึกว่าการหลงรักใครสักคนนี้มันเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากๆเพราะว่ามันมันคือการที่แบบเราอยากที่จะคุยกับคนนั้นทุกวันอยากที่จะแบบ
อืม อืม
มีปฏิสัมพันธ์กับเขามีความสัมพันธ์กับเขาในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมหลงทางล่ะ
หลงทางมันมีแต่ลบอย่างเดียวแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเราน่าจะหาทางที่จะกลับมาได้แต่ว่าหลงรักมันอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้
อืม อื ม อืมหน้าตาดีหรือว่าหน้าตาน่ารัก
หน้าตาน่ารักครับ
น่าจะดี
เอ้ยไม่ตรงไม่ตรงเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดว่าหน้าตาดีมันน่าจะกว้างกว่า กว้างกว่าแบบหน้าหน้าตาน่ารักอาจจะอยู่ในหน้าตาดีด้วย
อืม เออเดี๋ยวนะพยายามจะเข้าใจว่าหน้าตาดีคือหน้าตาแบบ พิมพ์นิยมที่สังคมเขาเขาเห็นปุ๊บเขาเก็ตเลยประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ดูดีเป็นคนที่แบบ
อ่าดูดี
ไม่จำเป็นว่าจะ
ไม่ได้สวยหรอก
ต้อง ใช่
แต่ดูดีเออ
ใช่ครับ
น่ารักเอาเอาคิดว่าแบบเหมือนกับด้วยความที่ตัวเราเองเราจะแบบเป็นทรงแบบ หน้าตาน่ารักมากกว่าหน้าตาดีที่คิด
อ่าอันนี้พูดถึงตัวเองใช่ไหมเออ
ใช่ครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าน่ารักมันดูไม่เบื่อครับ
ต่างกันเนาะ เนาะคิดต่างกันเนาะ
เพราะเพราะว่าแบบจริงๆเราแบบเป็นเพื่อนกันแต่ส่วนมากในบทซันนี่ด้วยตัวเองกับตัวเอกกับภพจะจะค่อนข้างต่างคนละขั้วเลยครับ
character แบบนี้อ๋อก็คิดมีความชอบแตกต่างกันอยู่แล้วตามบทละครด้วย
ใช่คือแบบจะแบบของซันนี่ก็จะสุดขั้วแบบเป็นคนเฮฮาเฮลเฮลบ้านรวยแบบไม่สนใจอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า อืม อืม
ภพก็จะแบบเรียบร้อยคอยช่วยเหลือตลอดเวลาแบบมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าพูดเก่งหรือเรียนเก่ง
เรียนเก่งครับ
เรียนเก่งครับ
อ่าเดี๋ยวตรงกันหน่อย <laughs> โอ้ยค่อยใจชื้นหน่อย
เรียนเก่งเพราะว่า เหมือนกับน่าจะต่อยอดได้หลายทางมากกว่าครับ
อืม
ออมรู้สึกว่าเรียนเก่งมันเป็นมันเหมือนกับเป็นใบเบิกทางในหลายๆอย่าง
อืม monotone หรือว่า colorful
Colorful
Colorful ครับ
อ่าโอ้ยชอบสีสันเนาะ
ออมออมรู้สึกว่า colorful มันสามารถแปลได้หลายอย่างเพราะว่าด้วยความที่แบบเราอาจจะแบบมีโลกที่สดใส
อืม
ใช่
ชอบอะไรที่สดใส monotone มันอาจจะแบบเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อน่าเบื่อดูแล้วน่าเบื่ออะไรเงี้ยมั้ย
ใช่ตัว แบบ colorful เราก็แบบทุกๆวันก็แบบมีอะไรที่แบบท้าทายมีอะไรที่แบบ
อ๋อใหม่เสมอ
ใหม่เสมอมีความรู้สึกว่าแบบฟังฟังคำว่า colorful แล้วมันดูแบบ
เออไม่ซ้ำกัน
ใช่มันดูสดชื่นกว่า
ใช่แบบสดชื่น
อ๋อรวยเงินทองหรือว่ารวยคนรัก
รวยคนรัก
รวยเงินทองครับ
อ้าวเอาละเริ่มอีกแล้วเงินมีคนรัก
คนละเอารู้สึกว่าเงินมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแบบสำคัญในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในการที่แบบเป็นใบเบิกทางที่เราอยากจะต่อยอดในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม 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 อืม
ก็คล้ายๆเดิมอีกแล้วครับคือผมคิดว่ารวยคนรักรวยคนรักมันน่าจะกว้างกว่าแบบ เพราะว่าเราสามารถ connection ต่างๆ คนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยสามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จขึ้นไปได้อีก
อืม
อ
อืม
ครับอาจจะมากกืว่าแบบ
ม
สุดท้ายอาจจะลงเอยที่มากกว่าเงินที่คนที่รวยเงินมีก็ได้ครับ
อืม
อ๋อเงินมันอาจจะหมดได้ ถูกไหมถ้าใช้ไปแล้วไม่มีแบบว่ามาเพิ่มเติม
ใช่
ครับ
แต่ถ้าคนรักเนี่ยก็คือในวันที่เราไม่มีเงินเขาอาจจะแบบว่าช่วยเหลือในเรื่องของ
ล้ม
อาชีพการงานทำให้เราแบบว่าฟื้นตัวกลับขึ้นมาหาเงินได้อีก จุ๊บปากหรือจุ๊บแก้มครับ
จุ๊บปาก
จุ๊บปะ
ตอนแรกจะบอกว่าอะไร
ตอนแรกจะจุ๊บปากเหมือนกันครับมีแบบเปาะมาแต่แบบรู้สึกอยากทั้งสองอย่างเลย
เออจุ๊บปากเออเออ
อยากทั้งสองอย่างเลย
อยากทั้งสองอย่างเลย ได้เลยเราจัดให้อ่ะ จุ๊บก่อนเลยก่อนจะตอบคำถาม
มันจะ exclusive เกินไปหรือเปล่า
เออ ในเรื่องมีไหมไหม
อันนี้แบบต้องดูในซีรีส์ครับผม
เออซึ่งบอกเลยว่าซีรีส์เนี่ยมีความ special ซ่อนอยู่แน่นอน มากแค่ไหนเป็น top secret ครับ ของคาวหรือของหวาน
ของหวานครับ
อ่ะ เอาให้แน่ เอาให้แน่คาวใช่ไหมอันนี้คาว อันนี้หวาน อ่า ใครช้ากว่าเนี่ย
ทำโทษ
ทำโทษสิ
ทำโทษ
ทำโทษเลย
ตอนนี้น้องมาเลย
ทำโป่งๆหน่อยโป่งๆหน่อยมันจะได้มีเสียง โอ้โห อ่ะของคาวทำไมถึงของคาวครับ
ส่วนตัวผมอะไม่ชอบไม่ค่อยชอบกินแบบของของหวานเท่าไหร่
แล้วพี่วุฒิเองนี่คือชอบของคาวของหวานเปล่า
อืม ชอบกินกับอย่างเดียวอะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรายการ
เออ เออผู้กินกับไงกินกับอย่างเดียวไม่กินข้าว
พูดครับเออโอ้
เห็นไหมลึกซึ้งเห็นไหมนี่รัฐศาสตร์เขาถึงเก็ตเห็นไหม
เฮ้ยนี่เราถามเราถามตรงพอดีเลย
อ่ะทำไมถึงของหวาน
เออเหมือนด้วยด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบของหวานอยู่แล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าด้วยหน้าตาของหวานหรืออะไรมันแบบ
อืม โอ้มันสวยเนาะ
มันสวยแล้วมันก็ดัดแปลงออกมาได้เรื่อยๆเนาะ
เออแตกต่างนะ ในความแตกต่างแต่ก็มีความเหมือนอยู่ มีเหตุและผลของตัวเองอะเนาะ
ตรงๆกันแหละน้อง
สะกิดนะ
<laughs> สกิดนะ ติดซีรีส์หรือติดเกม
ติดซีรีส์ครับ
นี่ ตรงกันเว้ยสุดยอด เป็นคำตอบที่มั่นใจมาก นี่
ติดซีรีส์รู้สึกว่าด้วยความที่เรามาเป็นนักแสดงตรงนี้ด้วยครับเกมมันมันมันเล่นแล้วมันก็ได้ความสนุกแบบเกมก็ไม่ใช่โทษอะไรเงี้ยมันได้ความเพลิดเพลินได้ความสนุกได้ความมีสังคมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแต่ซีรีส์ก็อาจจะดูคนเดียวแบบไม่ได้ดูกับเพื่อนดูแบบออนไลน์คนเดียวแต่รู้สึกว่ามันได้ได้ความรู้ได้แบบ skill ใช่ครับมากกว่า
อืม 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 อ่า นำมาใช้ในอาชีพเราด้วยอ่า
พี่ออฟก็จะบอกว่าให้ไปดูแล้วแบบเหมือนกับเราจะได้เพิ่มไอเดียลงในสมุดของเราเอง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับแล้วเล่นเกมแล้วหัวร้อนไหมครับ
โอเค หมดคำถามแล้ววันนี้นะครับ ก็มีที่แบบว่าตอบตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง แต่ว่าแต่ละคนก็มีความคิดของตัวเองนะครับผมอ่ะ ท้ายสุดฝากซีรีส์ของเราทั้งสองคนด้วย
เอกภพนะครับผมก็ขอฝากซีรีส์ Top Secret Together The Series นะครับผม on air ทาง ไลน์ ที วี นะครับทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะครับผมเป็นซีรีส์ที่รูปแบบใหม่ของซีรีส์วายเลยครับผมทุกคนจะได้ติดตามทั้ง ห้า คู่ ห้า อรรถรส ห้ารสชาติครับผมมาติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝากคู่ของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับจะเป็นแบบ boy ๆอย่างนี้ครับผมก็
อืม
จะมี เสน่ห์ของมันครับผมเพราะว่าของแต่ละตัวละครก็จะมีเสน่ห์แล้วก็มีปมมีตัว
อืม
objective ของแต่ละคนแบบต่างกันครับผมก็ทำให้ผู้คนสามารถเลือกชมได้ห้ารสชาติเลยครับผม
ครับผม ก็ติดตามตัวละครไม้เอกกับภพนะครับผมในซีรีส์ได้ครับพี่ดีครับน้องนะครับผมทาง
พบครับผม
ไลน์ ที วี ทุกวันศุกร์นะฮะกับ อี พี ใหม่ สองทุ่มตรงนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่วุฒิ
พบกับถามปุ๊บตอบปั๊บได้อีกนะครับใน อี พี หน้าจะมีแขกรับเชิญคนไหนคำถามจะเป็นอะไรติดตามกันได้ครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับบ๊ายบายกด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 
บ๊ายบาย